วันนี้มากันอยู่ที่โรงเรียนประเสริฐอิสลาม นนทบุรีนั่นเองนะครับ กับเติมทิพปันรอยยิ้มแต้มความสุขคู่ครัวฮาลาล ซึ่งทางผลิตภัณฑ์เติมทิพได้มอบผลิตภัณฑ์และร่วมสนับสนุนงบให้กับทางโรงเรียน เพื่อทำอาหารจัดเลี้ยงน้องๆที่มาเรียนหนังสือกัน อย่างหม้อนี้ก๋วยเตี๋ยวไก่น้ำใสตั้งน้ำให้เดือดตามด้วยใส่ผงปรุงรสเติมทิพรสไก่ และใส่โครงไก่ชิ้นโตๆ อย่างเมนูก๋วยเตี๋ยวนี้ก็จะมีทั้งเส้นหมี่ขาวบะหมี่เหลืองบะหมี่แบนนะครับ น้องๆหนูๆก็เลือกกันตามใจชอบ พอตักเสิร์ฟออกมาบอกตามตรงว่าน่าทานมาก น้ำก๋วยเตี๋ยวนี่คือนัวจริงๆ และที่เห็นอยู่ตอนนี้คือน่องไก่ทอดใส่ผงปรุงรสเติมทิพรสไก่นะครับ หมักให้เข้ากับน่อง ทิ้งไว้สักครู่หนึ่งแล้วใส่แป้งทอดกรอบคลุกเคล้าให้เข้ากันนำไปทอดจนเหลืองกรอบบอกเลยว่ากัดทีนี่คือกรอบนอกนุ่มในรสอร่อยมากนะครับ และทางผลิตภัณฑ์เติมทิพย์ก็ได้นำผลิตภัณฑ์มาแจกให้กับน้องๆและคนในชุมชนอีกด้วยแบรนด์เติมทิพย์เป็นแบรนด์ฮาลาลที่อยู่คู่คนไทยมานานหลายปีจนเป็นที่นิยมในเมนูอาหารฮาลาล หาซื้อสินค้าเติมทิพย์ได้แล้ววันนี้ที่ร้านค้าและร้านสะดวกซื้อรวมถึงซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปและช่องทางออนไลน์ เติมทิพย์อร่อยมั่นใจใช้เติมทิพย์